เขาบอกว่าวิธีการสังเกตก็คือว่าอุ้ย อุ้ยกบหลุดมือ มันใหญ่แห้งครับกำบ่อยู่ เบิ่ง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  เบิ่งใหญ่แห้งครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งคู่กับหนาครับ ปาดเบิ่งพี่น้องครับนี่ครับ ครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับพี่น้องอยู่ทั้งไก่พี่น้องอยู่ทั้งไก่ครับพอกันอีกแล้วครับกับช่องอิสานบ้านน้อยครับจานบอยคนเก่าครับมื้อนี้สิมาติดตามนะครับพาพี่น้องไปรับชมนะครับในการเลี้ยงกบนะครับเป็นระบบปิดกับระบบเปิดนะครับไปเบิ่งรับชมนำกันครับข้างหลังผมเนี่ยอ่าเป็นเป็นบ่อกบแล้วพี่น้องนะครับข้างหลังข้างหลังผมเนี่ยเป็นบ่อกบเพราะว่าอ่าช่วงนี้นะครับฝนใกล้สิตกแล้วก็เลยเฮ็ดเป็นระบบปิดไว้นะครับข้อดีของระบบปิดก็คือว่า เราสามารถกำหนดหรือว่าเขาจะเอากบมาเพาะช่วงใดก็ได้นะครับบ่มีผลต่อกบนะครับซึ่งถ้าเป็นระบบเปิดนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปเดี๋ยวให้พี่น้องไปรับชมนำกันครับว่าข้างในนี่นะครับกบที่เป็นระบบ ระบบปิดมันก็บ่เชิงว่าระบบปิดครับเพราะว่ามันก็ยังมีช่องอากาศให้ให้เขาได้ระบายอยู่นะครับแต่ถ้าระบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับจะจะเลี้ยงแบบควบคุมอุณหภูมินะครับแต่ว่าแบบนี้ก็คือมันกึ่งปิดกึ่งเปิดนะครับก็เดี๋ยวให้พี่น้องไปรับชมนำกันครับอยู่ข้างในนี่ครับเป็น บ่อกบที่ผมได้เฮ็ดไว้ครับผมไปติดตามชมนำกันเลยครับพี่น้องไป ครับผมพี่น้องอันนี้ก็คือในในโรงเรือนครับเป็นโรงเรือนเลี้ยงกบนะครับ ผมมุงสังกะสีแล้วก็ปิดรอบด้านทั้งเบิดเลยครับ เป็นหยังคือว่าระบบปิดครับเวลาเวลาฝนตกนะครับ อ่าหนึ่ง ละอองฝนนะครับบ่ถือกบเลยนะครับแต่ว่าในในเรื่องของอุณหภูมิเขาอาจจะ มีแน่ครับที่ที่เขาได้รับอุณหภูมินะครับแต่ว่าก็มีผลต่อกบเพราะว่าในนี่นะครับมีแต่กบตัวแม่ผมได้เอากบตัวแม่นี่ย้ายเข้ามาเป็นสองบ่อครับ บ่อนี่เป็นกบ รุ่นปีที่แล้วครับแต่ว่าบ่อถัดไปเนี่ยเป็นกบรุ่นปีปีก่อนครับซึ่งเป็นแม่พันธุ์ของของรุ่นนี้แหละครับซึ่งผมได้เฮ็ดไว้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเบิ่งด้วยกัน คือการเลี้ยงระบบปิดนะครับข้อดีคือเราสามารถกำหนดนะครับให้กบไข่ตอนใดก็ได้นะครับไข่ตอนใดก็ได้จะไข่ในช่วงที่เป็นนอกฤดูหรือว่าในฤดูก็แล้วแต่นะครับคือเราสามารถกำหนดได้ว่าช่วงนี้ลูกออสเริ่มแพงแล้วเราก็เอาออกมาพักนะครับออกมาเพาะนะครับเดี๋ยวไปติดตามนั่นกันครับอันนี้บ่อ แม่พันธุ์ปีที่แล้วนะครับอันนี้บ่อปีก่อนครับซึ่งเป็นแม่พันธุ์ของรุ่นนี้แหละครับที่ผมได้เก็บไว้นะครับ มาพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปตักให้เบิ่งนำกันตามมาเลยครับ คือโรงเรือนนี่มีแต่แม่พันธุ์นะครับพ่อพันธุ์อยู่ข้างนอกครับเป็นระบบปิดครับ ครับเวลาฝนตกนะครับเนี่ย ก็ฝนตกกับปกติครับเพียงแต่ว่ากบนะครับเขาจะบ่ได้โดนฝนโดนหยังครับเป็นระบบปิดนะครับเพราะว่า ในช่วงที่ฝนตกนะเขาจะบ่เอามาเพาะนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาบ่แน่ใจว่า ในฟ้าฝนที่ตกนะครับมันตกต่อกันโดนบ่อนะครับเพราะว่าถ้าถ้าสองสามมือฟ้าปิดนี่คือจบเลยครับ ไข่ที่ไข่ออกมาคือ นะครับมันบ่ฝักนะครับแล้วปัญหาที่พี่น้องประสบนะครับที่ได้เจอเนี่ยก็คือว่าพอไข่แล้วไข่มันบ่ฝักนะครับแต่ว่าอาจอาจจะมีในกรณีอื่นๆนะครับอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรืออื่นๆก็อันนั้นก็ว่ากันไปครับแต่ว่าของผมนี่เฉพาะในช่วงที่ ฟ้าเปิดนะครับฟ้าเปิดบ่มีพายุบ่มีหยังนะครับ โดยการศึกษาจากกรมอุตุครับ เจ็ดเจ็ดมือข้างหน้าครับมันมีหยังนะครับแต่ว่ามีพายุเฮาก็เพาะเลยครับเอามาเพาะนะครับแต่ของผมเนี่ยจะจะเพาะในช่วงที่หนึ่งคือช่วงช่วงแรกเนี่ยเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเพื่อที่จะเก็บกบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเพาะหัวขายนะครับเพราะว่าเป็นหยังคือเพาะหัวขาย มันมันเพาะง่ายครับเดือนหนึงก็ได้ขายแต่ถ้าเพาะลูกกบครับมันใส่เวลาโดนครับ นะครับมันขายยากกว่ากันนะครับขายหัวขายง่ายครับก็เลยใช้วิธีการเพาะยกเว้นมาพี่น้องสั่งเป็นลูกกบลูกหยังสั่งไว้ก็ก็จะเพาะไว้ให้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันแม่พันธุ์ซึ่งเป็นแม่พันธุ์ที่พร้อมแล้วนะครับพี่น้อง พร้อมนะครับผมเอาลงมือแรงเลยก็ได้ครับแต่ว่า ผมยังบ่เอาลงครับ เราจะเบิ่งตัว คือแม่พันธุ์อยู่นี่มีอยู่สิบกว่าแม่นะครับสิบกว่าแม่เป็นแม่พันธุ์เก่าครับแม่พันธุ์ปีก่อนนะพี่น้องนี่พี่น้อง เบิ่งครับ คือ อ่าคลิปก่อนๆนะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์ครับตัวใหญ่ครับ พี่น้องเบิ่งครับเนี่ย เมื่อผมกับแม่พันธุ์ครับเป็นแม่พันธุ์รุ่น คือคือปีนี้ก็สองปีแล้วครับแม่พันธุ์ที่ผมเอาไว้นะครับก็สองปีปีปีนี้ปีสุดท้ายครับก็สิโละละโละเนี่ยผมจะเอาไปปล่อยนะครับเอาไปปล่อย นะครับให้เขาขยายแพร่พันธุ์แต่เขาขยายได้ก็ขยายต่อนะครับซึ่งปกตินะครับก็สองถึงสามปีเขาก็ปล่อยแล้วครับเพราะว่าหนึ่งป้องกันนะครับการที่เป็นลูกชิดลูกชิดหมายความว่ายังคอกนี่นะครับ ก็เอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นำมาผสมกับแม่เก่าอย่างนี้ครับมันก็เกิดการลูกชิดนะครับ ซึ่งเห็นให้กบมันตัวน้อยครับนี่ครับอันนี้ก็สามารถพร้อมครับไข่ก็แก่ไปเลยครับนะครับเพราะว่า เป็นหยังคือหัวไก่แก่ไข่แก่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือ ระยะเวลามันได้ครับระยะเวลามันได้สองก็คือขวบที่เขา พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับก็ ก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งสามารถเอาลงได้เลยครับเนี่ยแต่ว่าผมยังไม่ทันเอาลงนะครับรอรอฝ่าเปิดก่อนนะครับเห็นว่าพายุจะเข้าในสองสามมื้อนี่ผมก็เลยบอกเอาลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ค่อยมีเวลานำนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวรอจะข้าวสิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับนี่ครับแม่พันธุ์ครับตัวใหญ่ครับนะครับ อ่ะโอเคปล่อยไว้นี่ครับ คือ พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันครับในในในส่วนของ อ่าบ่อของผมจะเป็น ครึ่งบกครึ่งน้ำครับมีดินให้เขาแน่ นะครับแล้วก็มีน้ำ คือระบบปิดนะครับกบเนี่ย ถ้าน้ำบ่บ่สูงได้ระดับ นะครับหรือว่าน้ำมันหน่อย กบจะได้เขากับบ่ไข่ครับเพราะว่าเขาจำกัดเขาบ่ให้เขาไข่ นะครับแต่เมื่อไรที่เขาเอาออกไปนะครับเขาเติมน้ำขึ้นเขาไข่ทันทีเลยครับ นี่นี่คือวิธีการจำกัดกบแล้วก็ข้อดีของบ่อปิดครับ เนี่ยบ่อปิดคือฝ่าฝนตกไปครับบ่มีผลต่อเขาครับนี่คือข้อดีของบ่อปิดครับเนี่ยบ่อข้างกันครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ครับผมอันนี้เป็น แม่พันธุ์ ที่ บอกง่ายคือลูกลูกคอกแรกนะครับลูกคอกแรกแต่ผมเอาไว้นะครับเป็นปีแรกครับ คือได้หนีมีแต่กบเหลืองนะครับแต่ว่าด้วยสภาพเขานะครับเนี่ยพี่น้องเบิ้งด้วยกันครับเนี่ย คือบ่อผ่าผ่านเป็นสีดำครับกบมันก็เลย เปลี่ยนสีผิวหน่อยนึงครับเนี่ยพี่น้องมาเบิ้งด้วยกันครับเนี่ย รุ่นนี้ครับกำลังงามครับนี่ผมว่าจะเพาะช่วงเมษาครับเมษานี่จะเพาะ นะครับตอนนี้เอาเก็บไว้ คือรุ่นรุ่นนี้แม่ไม้นี่ไข่ดีครับแม่ไม้จะไข่ดีแน่นะครับไข่ไข่แรกๆนะ นะครับจะไข่ดี เบิ้งครับกบงามครับพี่น้องเบิ้งสมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบมีแต่กบเหลืองเลยครับนี่นี่ กบเหลืองงามครับเนี่ยครับเป็นแม่พันธุ์ นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ครับนี่ครับที่สาเหตุที่ว่าระบบปิดก็คือว่าปิดไว้นะครับในท่อนะครับซึ่ง แดดและฝนบ่มีผลต่อเขานะครับ พี่น้องมาเบิ่งด้วยกันครับ นะครับ อืม นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวผู้เนี่ยพร้อมแล้วครับ ครับนี่คือบอบอตัวผู้นะครับมีแต่ตัวผู้เลยครับ อันนี้ก็เป็น นี่ครับ ตัวผู้พร้อมเบิดแล้วพี่น้องนะครับเบิ้ง นะครับซึ่งผมเคยบอกตั้งแต่คลิปแรกนะครับพี่น้องนะครับวิธีการสังเกตนะครับตัวผู้เบิ้งมองข้างมันครับเบิ้งมองข้างมันนะครับ แล้วก็เชื่อพร้อมบ่พร้อมเนี่ยพี่น้องมาเบิ้งนำกันครับนี่เห็นบ่ที่ผมบอกตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ถ้าเชื่อพร้อมนะครับนิ้วโป้เขาจะแดงครับเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยนิ้วโป้เขาจะแดงครับ ครับเอาบ่ว่าพี่น้องจะเห็นนำกันบ่นี่ครับนิ้วโป้เขาจะแดงครับแล้วมันจะเกิดความความสากเหมือนตีนตุ๊กแก นะครับเนี่ยสองก็คือกองเสียงเขาจะ หย่นย่นก็คือเขาห้องอยู่ตลอดเวลานะครับนี่นี่คือวิธีการสังเกตกบ นะครับ คือตอนนี้กบในบ่อนี่พร้อมหมดแล้วครับเหลือแต่รอเวลาที่จะผสมครับ นะครับ ก็ เนี่ยเบิ่งครับ นี่พร้อมเบิดแล้วนะครับพี่น้องกบอยู่นี่พร้อมเบิดแล้วครับ บ่ต้องแย่ครับแย่จะได้มันกับพันอยู่แล้วครับเป็น คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาพร้อมจะผสมพันธุ์แล้วครับแต่ว่าผมยังบ่ทันเอาลงนะครับให้รอมัน เอ่อ คืออากาศเปิดๆครับ เพราะว่าเขาขายลูกออดครับ นะครับพี่น้อง พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะอีกอาทิตย์ครับมีเวลาว่างๆก็สิได้เพาะให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับนี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวผู้ด้วยพี่น้องเบิ่งครับ นี่แต่กบเหลืองครับพี่น้อง อ่าเป็นบ่อปิดด้วยพี่น้อง อ่าบ่อปิดไป ให้หัวอาหารให้หยังกับ ปิดไว้คือเก่าครับนี่ครับเป็นบ่อปิด ครับผมไปบัดนี้เดี๋ยวสิไปชมบ่อเปิดนำกันครับพี่น้องไป ครับพี่น้องครับก็อันนี้ก็เป็นอีกนะครับหนึ่งบ่อนะครับเป็นการเลี้ยงกบแบบระบบเปิดนะครับหมายความว่านะครับถ้ามีฝนมีหยังนะครับก็มีผลต่อตัวกบนะครับซึ่งตัวผู้และตัวแม่นะครับมีผลต่อต่อกบเพราะว่าหนึ่งครับเขาจะได้โดนละอองฝนนะครับคือฝนตกมาถึงตัวเขาแน่นอนนะครับแล้วเขาก็สามารถ พร้อมไข่เลยนะครับซึ่งทั่วไปคนทั่วไปก็เวลาฝนตกก็คือเอากบเพาะได้เลยนะครับนี่คือเป็นระบบเปิดนะครับระบบเปิดคือคือบอกไงนะครับเพราะฝนตกก็คือจะผสมพันธุ์ปกตินะครับซึ่งต่างจากระบบปิดนะครับระบบปิดหมายความว่านะครับฝนตกบ่ตกนะครับเราก็สามารถเพาะได้นะครับเพราะว่าเราจำกัดกบกบบ่ถืกแดดถืกฝนนะครับแต่อันนี้ก็คือถืกแดดถืกฝนนะครับแต่ว่า มันก็ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอของระบบเปิดเนี่ยคือว่าถ้าเป็นฝนตกนะครับเราจับผสมได้เลยนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่า นะครับเราบ่สามารถจำกัดกบได้เวลาเราไปเพาะนอกฤดูนะครับคือมันมันมันจะไข่เฉพาะถ้ามีฝนมันยังไข่จังซี่นะครับคือว่าเราบ่ได้เลี้ยงแบบจำกัดนะครับถ้าเป็นการเลี้ยงแบบจำกัดเขาเอิ้นว่าเลี้ยงแบบระบบปิดนะครับแต่แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้ครับคือระบบเปิดนะครับคือว่า กบพร้อมตอนใดเราก็ผสมตอนนั้นนะครับหมายความว่านะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งแม่พันธุ์นำกันครับอีกหนึ่งที่คนเลี้ยงกบครับผม คนเลี้ยงกบนะครับซึ่งเป็นแม่พันธุ์เดียวกันครับ จากจากบ่อที่ผมเอามาให้นี่นะครับเนี่ยครับพี่น้องแม่พันธุ์ก็พร้อมหมดแล้วครับเนี่ย รอแต่ผสมครับ นี่ครับ ใหญ่แห้งครับนี่พี่น้อง นี่ครับเป็นแม่ไม้ครับนี่วิธีการสังเกตครับนี่ครับมันจะออกแถบสีส้ม นะครับวิธีการสังเกตครับกบที่พร้อมนะครับแม่พันธุ์นะครับแถบสีส้มครับ แถบสีส้มแบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้มันจะสากคือกระดาษทรายนะครับ เป็นเป็นหนึ่งในผู้ที่สนใจนะครับผมก็เลยเอาเอากบมาให้เพิ่นเลี้ยงนะครับเนี่ยครับเพิ่นเลี้ยงสองบ่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเลี้ยงได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวผมสิพาเพิ่นเฮ็ดระบบปิดคือกันครับ นะครับระบบปิดมันคุ้มง่ายครับเขาอยากเพาะตอนไหนเขาก็เอามาเพาะนะครับระบบปิดนะครับแต่ระบบเปิดเนี่ยบางเทื่อเขาบ่มีเวลานะครับแต่ว่าฝนถ้าฝนตกปุ๊บนะครับกบก็จะมีความพร้อม นะครับแล้วก็เขาจะกระโดดนะครับกระโดดคือเขาพร้อมที่จะไปผสมพันธุ์บอกง่ายๆนะครับเนี่ย นี่นี่นี่คืออ่าเกี่ยวกับระบบเปิดนะครับแต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือแต่ผู้ใดมีเวลานะครับหรือว่า เห็นอากาศมันเป็นใจฝนตกก็คือจับกบลงได้เลยนะครับมันก็ดีอย่างหนึ่งครับคือเพาะเพาะตามฤดูนะครับฝนตกกับเพาะฝนตกกับเพาะนะครับแต่ว่านะครับในช่วงที่เขาอยากเฮ็ดกบนอกฤดูนะครับมันเฮ็ดบ่ได้นะครับก็ข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันสำนั้นแหละครับกบระบบปิดก็คือเขาสามารถคุมเขาอยากให้มันออกลูกช่วงใดเขาก็ออกได้นะครับเป็นระบบปิดนะครับแต่ระบบเปิดก็คือต้องนะครับรอฝนแน่นะครับหรืออาจจะเป็นการต้องอาศัยอุณหภูมิจากฝนนะครับเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งด้วยกันครับนี่เบิ่งครับ ผมเอามาให้เพิ่นนะครับ เอามาให้เพิ่นสองร้อยตัวครับตอนนี้เพิ่นแยกได้แล้วครับอันนี้ฟังนี่ตัวแม่ครับตัวแม่นี่น่าสิได้อยู่ครับสามสิบ สามสิบตัวน่าสิได้ครับเนี่ย นี่ครับสามสิบตัวตัวผู้เพิ่นอยู่ข้างกันครับผมให้เพิ่นแยกบาง น่าจะเดือนพฤศจิกาครับที่ที่ตอนแยกนะครับ นี่ครับ นี่กบแม่ครับ ตัวใหญ่ตัวงามครับมาเบิ่งกบผู้เพิ่นครับบัดนี้ ข้างกันนี่ครับ ถึงบ่เนาะ โอ้มันคือเอากบแม่มาใส่กันนี่ มีกบแม่มาข้างมาตัวหนึ่ง เนี่ยเอากบแม่ออกให้เพิ่นก่อน นะครับคือเพิ่นสนใจครับเพิ่นสนใจเพิ่นอยากเลี้ยงครับผมก็เลยแนะนำให้เพิ่น นะครับมาเบิ่งมาเลี้ยงนะครับอันนี้กบแม่ครับเบิ่งพี่น้องครับตัวใหญ่แห้งครับ เบิ่งกบแม่ <laughs> มันหลงมาครับหลงมาในบ่อกบผู้เดี๋ยวผมจะแยกให้เพิ่นเลยครับ ครับแยกไปให้เพิ่นไปเลย เดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิ พาเพิ่นมาเพาะครับสิพาเพิ่นเพาะครับ เนี่ยกบผู้ครับ กบผู้มันสิพร้อมเร็วกว่าตัวแม่นะครับแปดถึงสิบสองเดือนเนี่ยก็สามารถผสมได้แล้วครับสำหรับตัวผู้นะครับแต่ตัวแม่นะครับต้องปีนึงขึ้นไปนะครับเนี่ยครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับนี่ครับ ครับ มีแต่ อ่า พ่อพันธุ์ครับโอ้หลงหลงมาอีกตัวนี้ไหมแม่พันธุ์หลงมาหลายตัวนี่ นะครับแสดงว่าตอน ตอนแยกเนี่ยเพิ่นบ่ได้เบิ่งเพศ เอาเดี๋ยวผมจะแยกให้เพิ่นเลยครับ ผมกับตั้งแต่ผมเอามาให้เพิ่นผมก็บ่ได้มาเบิ่งครับ บ่ได้มาเบิ่งนำเพิ่นนะครับ แต่เพิ่นก็เลี้ยงเลี้ยงดีครับสมบูรณ์แบบอยู่ นะครับเลี้ยงดีมีสังกะสีบังห่มเนี่ยผมจะแยกกบให้เพิ่นเลย ครับ เป็นหยังต้องแยกเพราะว่าหนึ่งครับ มันจะง่ายต่อการผสมพันธุ์ครับ กบผู้กับกบแม่ถ้าอยู่นำกันมัน ผสมพันธุ์กันยากแน่ครับเพราะว่ามันอยู่นำกันมันลึงกันแล้วครับ แต่ถ้าแยกเนี่ยมันจะ มีประสิทธิภาพในการผสมพันธุ์เร็วครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาแยกออกจากกันให้เพิ่นก่อน นี่ครับตัวผู้ครับ ตัวผู้ เดี๋ยวก็จะให้เพิ่นเตรียมอีกจักบ่อไป ครับก็หลังจากที่พาพี่พาน้องนะครับไปรับชมนะครับการเลี้ยงกบแบบระบบ ปิดกับระบบเปิดไปแล้วนะครับก็ เป็นเป็นเพียงแค่นะครับในเรื่องของการ เปรียบเทียบกันนะครับระหว่างการเลี้ยงกบแบบระบบปิดระบบเปิดนะครับพี่น้องอาจจะบ่ได้เฮ็ดตามนี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นวิธีของพี่ของน้องก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวิธีนะครับวิธีหนึ่งในการ ควบคุมนะครับควบคุมกบเพื่อที่จะส่งผลต่อการเพาะกบนอกฤดูนะครับก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับที่มาชมนะครับฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับกับช่องอิสานบ้านน้อยจันบอยคนเก่านะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับการนำเสนอของการเลี้ยงกบนะครับระหว่างระบบปิดกับระบบเปิดนะครับกับทางพี่น้องได้รับชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับพี่น้องที่มารับชมใหม่ๆกับช่องอิสานบ้านน้อยเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ